เรื่องสิวเนี่ยมีหลายปัจจัยเยอะมากๆ สิวแต่ละคนก็มีสาเหตุแตกต่างกันไปนะคะ จากที่คุยเนี่ยลูกค้าบางท่านเขาเข้าใจว่าต้องล้างโฟมล้างหน้าเลย เขาไม่ทราบเนาะว่าจะต้องใช้พวก cleansing water หรือว่าเป็นแบบ cleansing oil ก็ได้ ลูกค้าไม่ได้ใช้ แล้วลูกค้าบอกว่าข้าม step ไปล้างโฟมล้างหน้าเลย ลูกค้าก็มีปัญหาตรงที่ผิวเนี่ยค่ะ อุดตันเยอะมาก มันจะมีเมคอัพเนาะเครื่องสำอางแล้วก็ครีมกันแดดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะล้างโฟมล้างหน้าครั้งเดียวออกนะคะ มันจะต้องใช้พวกที่มันเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็น cleansing นะคะ ก็ลองหาดูในร้านพวกวัตสันหรือว่า drugstore ก็ได้นะคะ ลองเลือกยี่ห้อดูวิธีเนี่ยเทตัว cleansing water เนี่ยลงสำลีให้มันชุ่มหน่อย คือแบบไม่ได้ใช้น้อย อันนี้ปริมาณก็มีผลเหมือนกัน เพราะว่าบางคนกลัวเปลือง ด้วยการกลัวเปลืองเราก็จะเช็ดน้อยๆ โดยที่เราแบบไม่รู้ว่ามันออกหมดหรือเปล่า ลูกค้าบางคนเช็ดครั้งเดียว รอบเดียว คือแผ่นเดียว กลัวสำลีเปลืองด้วย แต่จริงๆ ความเป็นจริงแล้วคือไม่ใช่ อันนี้คือผิดวิธีนะคะ วิธีคือเราจะต้องแบบเช็ดไปตามแนวรูขุมขน เช็ดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันไม่มีรอยเครื่องสำอางติดอยู่ที่สำลีแล้วอะค่ะ โดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะใช้เช็ดเนี่ยประมาณ 3 แผ่นถึง 4 แผ่นน่าจะหมดสำหรับ cleansing water เนาะ เวลาทาครีมกันแดดเนาะทุกคนทาหน้าด้วย แล้วก็ทาตามบริเวณรอบดวงตา ทาทุกอย่างที่มันเป็นสเปซหรือว่าช่องว่างต่างๆ ทาให้ครบ เวลาเราเช็ดเราก็ต้องเช็ดให้ครบ เหมือนเวลาเราแต่งหน้าเราก็ไม่ได้แต่งแค่บางจุดใช่ไหมคะ เราก็แต่งทั้งหน้า แล้วก็เช็ดให้ครบ เช็ดไปตามแนวรูขุมขน รูขุมขนคือทางไหน อย่างนี้ค่ะ สมมุติอันนี้เป็นสำลี ทุกคนก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ลูบลงมา ลูบลงมา รูขุมขนเรามันจะแทงลงไปอย่างนี้นะคะ เช็ดเบาๆนะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อริ้วรอยในอนาคตด้วย บางคนอาจจะแบบไม่อยากมีริ้วรอยมาไวในอนาคตอะไรเงี้ย ก็อาจจะเลือกเป็นพวกแบบ cleansing oil ก็ได้ cleansing oil ก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าให้ลองเลือกยี่ห้อดูนะคะ แล้วก็ลองแบบเหมือนกดปั๊มออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็นวดวนๆก่อน คือยังไม่ต้องโดนน้ำเนาะ cleansing oil มันก็จะแบบนวดไปกับผิวได้เลยนะคะ พอนวดไปกับผิวเนี่ย มันก็จะค่อยๆหลุดออกมาเนาะสำหรับตัวเมคอัพนะคะ แล้วก็ล้างหน้าเนาะ อันนี้คือเป็นการ cleansing รอบหนึ่งแล้วนะ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง ครั้งต่อไปเราก็จะต้อง double cleanse ก็คือเป็นการแบบล้างหน้าอีกรอบหนึ่งด้วยโฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าที่มันอ่อนโยนอะไรก็ได้ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเอาเมคอัพต่างๆออกหมดแล้ว ช่วงนี้ work from home ก็มีบางคนอยู่เหมือนกัน คือไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าทาครีมกันแดดอยู่แล้วก็ควรจะต้องใช้ cleansing water นั่นแหละเช็ดก่อนรอบนึงอยู่ดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยการใช้โฟมล้างหน้า ก็คือจะต้องล้าง2 step อันนี้คือข้อนี้คือสำคัญมากๆ คือหลายคนเป็นตรงนี้เยอะมากคือล้างโฟมเลย แล้วก็บางคนคิดว่าไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้แต่งหน้า ทาแค่ครีมกันแดดอย่างเดียว แล้วก็กลายเป็นว่าล้างแค่โฟมอย่างเดียวตอนทำความสะอาดตอนเย็นอะไรเงี้ย ถ้าเราทาครีมกันแดดเนี่ยค่ะ มันต้องใช้ cleansing ค่ะ เพราะว่าการทำความสะอาดแค่โฟมมันไม่เพียงพอจริงๆนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกคนแบบอาจจะมีสิวผดหรือว่าสิวอุดตัน ที่มันแบบว่าเกิดจากการเช็ดล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางหรือว่าล้างหน้าเนี้ยไม่เกลี้ยงจริงๆฝากทุกคนเลยว่าต้องเช็คดูในเรื่องของการทำความสะอาดนี่
ว่ามันจะได้ไหมตาล
สำคัญ